ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษค่ะคุณผู้ชมคะเพื่อได้จับมือกับ7โรงพยาบาลและก็อปท.อีก15แห่งนะคะเพื่อที่จะทำ MOU นะคะเรื่องของการรับเงินกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพรองรับการพัฒนาระบบบริการในพื้นที่ให้มันเกิดความครบวงจรนั่นเองค่ะโดยทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษนะคะเพิ่นมีการดำเนินงานและก็บริหารจัดการกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพจังหวัดศรีสะเกษนะคะเพื่อที่จะสนับสนุนและก็ส่งเสริมระบบบริการฟื้นฟูสมรรถภาพกลุ่มคนพิการกลุ่มผู้สูงอายุหรือว่าองค์กรอื่นผ่านกระบวนการมีส่วนร่วมเพื่อที่จะมุ่งเน้นให้ผู้ที่มีสิทธิ์เข้าถึงบริการฟื้นฟูสมรรถภาพที่จำเป็นต่อสุขภาพและก็การดำรงชีวิตได้อย่างทั่วถึงนะคะและก็มีประสิทธิภาพหลายขึ้นซึ่งกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพจังหวัดศรีสะเกษได้มีการอนุมัติจ่ายเงินให้กับโรงพยาบาล7แห่งและก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอีก14แห่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยนายวิชิตนะคะไตรสรณกุลนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษเพิ่นก็ได้เป็นประธานลงนามร่วมกับปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษผู้อำนวยการโรงพยาบาลนายกเทศมนตรีตำบลนายกองค์การบริหารส่วนตำบลปลัดเทศบาลปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลผู้แทนส่วนราชการตลอดจนสักขีพยานลงนามบันทึกข้อตกลงในการรับเงินกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพจังหวัดศรีสะเกษภายใต้พระราชบัญญัติหลักประกันสุขภาพแห่งชาติปี 2545 เพื่อให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษมีส่วนร่วมในการสร้างหลักประกันสุขภาพด้านการฟื้นฟูสมรรถภาพให้กับประชาชนในพื้นที่อย่างครบวงจรโดยจัดลงนามภายในศูนย์แสดงสินค้า1ตำบล1ผลิตภัณฑ์หรือว่าศูนย์โอท็อปนะคะขององค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษซึ่งปีงบประมาณ 2566 กองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพจังหวัดศรีสะเกษมีเงินงบประมาณดำเนินงานนะคะจำนวน4ล้านบาทโดยเป็นงบของสปสช.จำนวน2ล้านบาทและกงบขององค์การบริหารส่วนจังหวัดอีก2ล้านบาทภายหลังลงนามบันทึกข้อตกลงก็มีการสนับสนุนเรื่องของโครงการศูนย์สาธิตและก็ยืมอุปกรณ์ซอยเหลือคนพิการนะคะฟื้นฟูเรื่องของสมรรถภาพอยู่บ้านให้กับโรงพยาบาลอีก7แห่งนะคะเป็นเงินจำนวน 1,629,000 กับอีก300 บาทและการงบประมาณเพื่อที่จะสนับสนุนการดำเนินงานจัดสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้ง15แห่งอีกนะคะเป็นเงินจำนวน 689,000 กับอีก700 บาทนั่นเองค่ะ
ครับ
นี่ก็เป็นบรรยากาศของการบันทึกความร่วมมือข้อตกลงร่วมกันนะคะ
ครับ